ตามพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดินพุทธศักราช สองพันห้าร้อย อ่า สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะครับ ในมาตรา หกสิบเอ็ดทับหนึ่ง เนี่ยบัญญัติเอาไว้นะครับว่าให้อำเภอเนี่ยมีอำนาจหน้าที่ภายในเขตของอำเภอ ดังต่อไปนี้ อ่า วงเล็บหนึ่งนะครับ อำนาจ นะครับอำนาจและหน้าที่ตามที่กำหนดเอาไว้ในมาตรา ห้าสิบสองทับหนึ่ง วงเล็บ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โดยให้นำความในมาตรา ห้าสิบสองทับหนึ่ง มาวรรคสองเนี่ยมาใช้บังคับโดยอนุโลม อ่าเพราะฉะนั้น ถ้าเราอ่านนี้เราไม่รู้เรื่องเลยนะครับว่าหน้าที่อย่างไรเพราะฉะนั้นเราต้อง เขาเชื่อมโยงไปที่มาตรา ห้าสิบสองทับหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราไปดูในมาตรา ห้าสิบสองทับหนึ่ง นะครับว่า เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะครับก็เป็นเรื่องของ อำนาจหน้าที่ของจังหวัดในเขตจังหวัดนั่นเองเขาให้นำมาเทียบเคียงกับอำเภออ่าอัน ห้าสิบสองทับหนึ่ง เนี่ยเป็นอำนาจของจังหวัดในเขตจังหวัด แต่เอามาใช้กับ หกสิบเอ็ดทับหนึ่ง วงเล็บหนึ่ง ว่าหน้าที่ตรงนั้นนะครับเอามาจำลองจากจังหวัดจำลองมาเป็นอำเภอก็เป็นอำนาจหน้าที่ในเขตอำเภอของอำเภอนั้นด้วยนะมีอะไรบ้างวงเล็บหนึ่งก็คือนำภารกิจของรัฐบาลและนโยบายของรัฐบาลไปปฏิบัติให้เกิดผลสำเร็จ อ่านำภารกิจของรัฐบาลนะครับรัฐบาลมีภารกิจอะไรนโยบายอะไรไปปฏิบัติให้เกิดผลสำเร็จนะครับเพราะนั้นจะต้องรู้ ว่าภารกิจของรัฐบาลและนโยบายรัฐบาลในแต่ละชุดเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ วงเล็บสอง ดูแลให้มีการปฏิบัติและก็บังคับการให้เป็นไปตามกฎหมายเพื่อให้เกิดความสงบเรียบร้อยและเป็นธรรมในสังคมนะครับ วงเล็บสามจัดให้มีการคุ้มครองป้องกันส่งเสริม ทั้งคุ้มครองทั้งป้องกันและส่งเสริมนะครับ และช่วยเหลือประชาชนและชุมชนที่ด้อยโอกาสเพื่อให้ได้รับความเป็นธรรมทั้งด้านเศรษฐกิจสังคมในการดำรงชีวิตอย่างพอเพียงเห็นไหมครับ บทบาทหน้าที่คล้ายๆกับท้องถิ่นเหมือนกันนะครับก็คือ หลายอย่างเลยนะครับทั้งคุ้มครองด้วยป้องกันส่งเสริมช่วยเหลือ นะครับประชาชนที่ด้อยโอกาส นะครับเพื่อให้ได้รับความเป็นธรรมทางด้านเศรษฐกิจสังคมรวมถึงการดำรงชีวิต ด้วยนะครับ ต่อมานะครับ วงเล็บสี่วงเล็บสี่ยังอยู่ในมาตรา ห้าสิบสองทับหนึ่ง นะครับ วงเล็บสี่จัดให้มีการบริการภาครัฐเพื่อให้ประชาชนสามารถเข้าถึงได้อย่างเสมอหน้ารวดเร็วและก็มีคุณภาพนะครับ วงเล็บห้าจัดให้มีการส่งเสริมอุดหนุน และสนับสนุนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพื่อให้สามารถดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและให้มีขีดความสามารถพร้อมที่จะดำเนินการตามภารกิจ ที่ได้รับการถ่ายโอนจากกระทรวงทบวงกรมเห็นไหมครับ เขาให้ทำอะไรครับอำเภอในเกี่ยวกับท้องถิ่นก็คือให้ให้ส่งเสริมให้อุดหนุนให้สนับสนุนนะครับต่อมานะครับ วงเล็บหก ปฏิบัติหน้าที่อื่นตามที่คณะรัฐมนตรีกระทรวงทบวงกรมหรือหน่วยงานอื่นของรัฐมอบหมายหรือที่มีกฎหมายกำหนดเห็นไหมครับงานเยอะเลยนะครับงานทุกกระทรวงก็จะลงมาอยู่ที่จังหวัดลงมาที่อำเภอเช่นเดียวกันนะครับของคณะรัฐมนตรีเอ่ยกระทรวงทบวงกรมเอ่ยที่ลงมานะครับมาในจังหวัดแล้วก็มาในในอำเภอก็เหมือนกันนะครับทีนี้ต่อมานะครับคุณผู้ชม เขาก็ยังบอกว่า ในวงหกมาตราหกสิบเอ็ดทับหนึ่งวงเล็บหนึ่ง ในในช่วงท้ายก็ยังบอกว่า ให้นำความในมาตราห้าสิบสองทับหนึ่งวรรคสองมาใช้บังคับโดยอนุโลมอ่ะคืออะไรครับ ก็คือ เพื่อประโยชน์ในการปฏิบัติหน้าที่ของจังหวัด ตามที่เรากล่าวมาทั้งหมดหกข้อเนี่ย ของหรือของอำเภอเนี่ยนะครับให้นำมาใช้กับอำเภอเนี่ย ให้เป็นหน้าที่ของส่วนราชการและหน่วยงานของรัฐที่ประจำอยู่ในเขตจังหวัด อ่าอันนี้ก็คือในเขตอำเภอเนี่ย ก็จะมีส่วนราชการหัวหน้าส่วนราชการระดับอำเภอของกระทรวงทบวงกรมด้วยนะครับ จะต้องปฏิบัติให้สอดคล้องและก็เป็นไปตามแผนพัฒนาจังหวัดตามมาตราห้าสิบสามทับหนึ่ง นะครับนี่คือนี่คือทั้งหมดนี้นะครับคืออำนาจหน้าที่ของอำเภอในเขตอำเภอตามมาตราหกสิบเอ็ดทับหนึ่งนั่นเองนะครับคุณผู้ชม